สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับช่อง Coffee Truck นะครับก็มาเจอกันเป็นประจำนะครับที่ร้านชามนตรีนะครับวันนี้ก็จะมาแจกสูตรกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมีเมนูพิเศษนะครับ สำหรับ ท่านที่ต้องการคุมน้ำหนักหรือลดน้ำหนักนะครับ เมนูนี้นะครับเป็นเมนู กาแฟนะครับแต่ว่า เราจะ ไม่ใช้นมข้นหวานแล้วก็ ไม่ใส่ครีมเทียมนะครับ ความหวานเราก็จะใช้ความหวานจากน้ำผึ้งนะครับ เป็น น้ำกาแฟ น้ำผึ้งมะนาวนะครับ เมนูนี้ จะมีกาแฟนะครับ สำหรับท่านที่ชอบดื่มกาแฟนะครับแล้วก็จะมีน้ำผึ้ง นะครับแล้วก็มีมะนาวนะครับแล้วก็จะมีเกลือตัดนิดนึงนะครับ เป็นเมนูที่เหมาะสำหรับผู้หญิงนะครับหรือผู้ชายนะครับที่ต้องการ ควบคุมน้ำหนักหรือลดน้ำหนักนะครับเมนูนี้เหมาะมากนะครับเป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะครับ มาดูกันเลยนะครับว่าจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือน้ำผึ้งนะครับ น้ำผึ้งนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับอันนี้เป็นยี่ห้อฮันนีมูนนะครับน้ำผึ้ง นะครับแล้วก็กาแฟนะครับผมใช้ยี่ห้อนี้นะครับกาแฟนะครับ แล้วก็มีเกลือนะครับ เกลือ แล้วก็มะนาวนะครับมะนาวเป็นไซส์เล็กนะครับผมจะใช้2ลูกนะครับ อันนี้เป็นไซส์เล็กผมใช้2ลูกหรือบางคน ไม่ต้องการเปรี้ยวมากก็ใช้ลูกหนึ่งหรือลูกครึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็ ที่คั้นมะนาวนะครับบีบมะนาวนะครับแล้วก็มีดนะครับ มีแก้วตวงนะครับแก้วตวง นะครับบอก ปริมาณนะครับ แก้วชงผมจะใช้2ใบนะครับใช้2ใบนะครับ ก็คือ อันนึงเป็นแก้วกาแฟนะครับแล้วก็อีกอันนึงเป็นแก้ว น้ำผึ้งมะนาวนะครับ ก็จะมีน้ำร้อนนะครับ น้ำร้อนก็ประมาณ120 ml นะครับ น้ำร้อนนะครับ แล้วก็จะเป็นแก้วไซส์เดิมนะครับ22 ออนซ์นะครับแก้วฝา นะครับ แก้วฝาแล้วก็หลอดนะครับ ครับก็เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการชงกันเลยนะครับ มาดูกันเลยครับ ก็น้ำผึ้งนะครับผมใช้ 50 ml นะครับ นี่นะครับ น้ำผึ้ง 50 ml นะครับ แล้วก็ตามด้วยเกลือนะครับ ตามด้วยเกลือนะครับ นะครับเกลือปลายช้อนนี้นะครับเกลือปลายช้อนนะครับ แล้วก็มะนาวนะครับ2ลูกนะครับ แล้วก็น้ำร้อนนะครับ120 ml นะครับน้ำร้อนนะครับ นี่นะครับน้ำร้อน120 ml นะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับให้น้ำผึ้งละลายให้เกลือละลายนะครับแล้วก็คนจนเข้ากันนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆชิมดูก็ได้นะครับถ้าต้องการ เปรี้ยวหรือต้องการหวานก็เพื่อนๆก็ไปปรุงเพิ่มเอานะครับ ชิมดูก่อนก็ได้นะครับ ถ้าต้องการเปรี้ยวก็ใส่มะนาวเข้าไปถ้าต้องการหวานก็เติมน้ำผึ้งเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาทำน้ำกาแฟนะครับ ผมจะใช้กาแฟนะครับ1ช้อนชานะครับพูนๆหน่อยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการความเข้มนะครับก็เพิ่มไปอีกได้นะครับตามใจชอบนะครับ ผมใช้1นะครับ1ช้อนชานะครับ แล้วก็ตามด้วย น้ำร้อนนะครับ40 ml นะครับ น้ำร้อน นี่นะครับ น้ำร้อน40 ml นะครับ เทลงไปนะครับ แล้วก็คนกาแฟนะครับ ให้กาแฟละลายนะครับ คนจนเป็นฟองยิ่งดีนะครับกาแฟจะได้หอมๆนะครับ ละลายเสร็จแล้วนะครับก็ เตรียมแก้วใส่น้ำแข็งนะครับ ไม่ต้องใส่เต็มเท่าไหร่นะครับน้ำแข็งนะครับ แล้วก็เทน้ำผึ้งลงไปนะครับน้ำผึ้งมะนาวนะครับ แล้วก็ใส่น้ำแข็งเพิ่มไปนะครับ นะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาน้ำกาแฟราดลงไปนะครับ นี่ครับน้ำกาแฟ 40 ml นะครับ นี่นะครับ เมนูเด็ดเลยนะครับ เมนูนี้นะครับ สำหรับคนต้องการคุมน้ำหนักและก็ต้องการลดน้ำหนักนะครับ เหมาะมากนะครับ ปิดฝานะครับ นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวความขมของกาแฟจะค่อยๆลงไปนะครับ นะครับ เวลาดื่มนะครับ มันจะฟินมากนะครับ ได้ความหอมนะครับของกาแฟนะครับ แล้วก็ได้ รสชาติของน้ำผึ้งกับมะนาวนะครับ ตัดเกลือนิดๆนะครับ มันเข้ากันแล้วก็กลมกล่อมมากนะครับ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพอีกเมนูหนึ่งนะครับ นี่นะครับนี่นะครับ เพื่อนๆเด็ดๆเลยนะครับ น่ากินมากนะครับ เด็ดมากเลยนะครับ เดี๋ยวชิมให้ดูเลยครับ เมนูเด็ดนะครับ กาแฟน้ำผึ้งมะนาวนะครับ กาแฟน้ำผึ้งมะนาว เดี๋ยวความขมความหอมของกาแฟนะครับ จะค่อยๆไหลลงไปนะครับ นี่นะครับ อร่อยมากอร่อยมากครับ พูดแล้วเดี๋ยวจะหาว่าอวยร้านตัวเองนะครับ อร่อยจริงเมนูนี้อร่อยจริงครับ ได้แบบ รสชาติกลิ่นแบบ ไม่ไหม้ของกาแฟนะครับ บวกกับรสชาติของน้ำผึ้งมะนาวนะครับ มันเป็นอะไรที่มันแบบ มันฟินมากนะครับ ต้องลองต้องลองนะครับ เพื่อนๆก็ เอาไปลองทำ ดื่มเองดูหรือไปทำขายที่ร้านนะครับ ก็ได้นะครับ เมนูนี้นะครับเมนู ก็ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับช่องมนตรี Coffee Truck นะครับ จะได้มีเมนูใหม่ๆนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ดูอีกนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ คลิปต่อไปนะครับ เมนูเด็ดนะครับ เมนูเด็ด